All New ISUZU V -CROSS โฟร์ บาย โฟร์ แต่งแบบไหนเท่ แต่งแบบไหนโดน วันนี้กุ๊กมีคำตอบมาให้ค่ะ
อีซูซุสงวนไทยนำเหนอ
เห็นหน้าตาหล่อๆ เท่ๆ บอกได้เลยว่าพร้อมลุยมากค่ะ เดี๋ยววันนี้กุ๊กจะพามาดูนะคะ ว่ารถคันนี้แต่งอะไรพิเศษไปบ้างแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ กันชนหน้า รุ่นนี้เรียกว่า King Series นะคะ เหล็กหนาถึง สาม มิล พร้อมชุดยกห่วงแดง ล้อแม็กคอสมิกพร้อมยางฮันคุก สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก หากท่านใดไม่ชอบขอบ สิบหก นะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นขอบ สิบแปด หรือขอบ ยี่สิบ ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ roll bar ไทเทเนียมซีรีส์ของ Hamer พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ กันชนท้าย Hamer ด้วยรุ่น Nova Series พร้อมชุดลากจูง แข็งแรงคงทนด้วยเหล็กหนาถึง หก มิลค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อต้องใช้ลุยป่าเพียงอย่างเดียว แต่ไม่เลยค่ะ เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยเปลี่ยนระบบขับเคลื่อนเป็นขับเคลื่อนสองล้อ และแถมยังให้ช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นค่ะ รถ ISUZU V -CROSS นั้นมีให้เลือกทั้งรุ่น สอง ประตูและ สี่ ประตูค่ะ ในรุ่น สอง ประตูราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนในรุ่น สี่ ประตูราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ส่วนระบบต่างๆที่อยู่ในรถคันนี้นั้น เดี๋ยวกุ๊กจะนำมาฝากกันในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามกันด้วยที่สงวนไทยนำเหนอค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย